ลุยผ่านเลนยังคงลงพื้นที่ ทำการสำรวจแหล่งโบราณสถาน แหล่งโบราณคดีที่พบในภาคอีสาน และประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่อง เพื่อเรียนรู้เข้าใจการตั้งบ้านแปลงเมืองของบรรพชนในยุคโบราณ โดยเริ่มตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคทวารวดี ยุคขอม และยุคล้านช้าง เพื่อตระหนักถึงคุณค่าของมรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพชนได้สั่งสมไว้ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมแหล่งโบราณสถานที่สำคัญของอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร จุดนี้พบมีการทับซ้อนระหว่างอารยธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ เปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุควัฒนธรรมล้านช้าง มีการค้นพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ เครื่องปั้นดินเผาลายเชือก นอกจากนี้ยังพบพระธาตุโบราณก่อด้วยอิฐเผา นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในยุคอารยธรรมล้านช้าง อายุประมาณ 400 ปี ร่วมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เรียนรู้จากอดีตเพื่อเข้าใจปัจจุบันไปพร้อมกันครับ
คำแพงน้องผู้พื้มันเจ้าหา
พระธาตุมีชัย
ขัน
ตั้งอยู่ที่บ้านโคกคอน ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พระธาตุแห่งนี้ถูกทิ้งร้างหลายร้อยปี อาจจะด้วยเหตุผลทางการปกครองหรือการสงคราม
แองไว้ทาตะไม
และถูกค้นพบอีกครั้งโดยชาวบ้านที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานใหม่ บริเวณนี้มีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ พบกำไรสำริด หัวขวาน พบหม้อดินเผาลายเชือก ที่มีอายุอยู่ในยุคสมัยเดียวกันกับวัฒนธรรมบ้านเชียง ซึ่งหมู่บ้านโคกคอนนี้อยู่ห่างจากบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานีประมาณ 30 กิโลเมตร
โอ้นอฟังเสียงเตยดอกเว้ยห้องเสียงค่อยพ่อยค่อยตะลิง
ปัจจุบันชาวบ้านได้ร่วมใจกันก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ เพื่อแสดงวัตถุโบราณ และครอบองค์พระธาตุไว้ นอกจากองค์พระธาตุยังได้จัดแสดงวัตถุทางวัฒนธรรม และสิ่งของเครื่องใช้ร่วมสมัย เพื่อให้คนที่สนใจได้เข้าศึกษา เรียนรู้โบราณคดี การตั้งบ้านแปลงเมืองของบรรพชนในยุคโบราณครับ
นกใจเว้ยเสียงมันเจ้าเสียงผู้ไทยอายห้องทรงขันน้องอยู่นั่นแห้งห้องขานิ่งอายแน่บ่นางลา เหียเมื่อถึงลาดูเดือนหาเมษายนต้นปีใหม่แพงเอ้ย แม้นว่าฝูงหมูม่วงเจ้าดอกไม้ก็เผยการดอกกองห่วง อันหนึ่งแมงอีแก้ม